สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ball Surawit Channel ครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมวันนี้บอลจะมาพูดถึงน้ำหอมที่บอลใช้แล้วชอบที่สุดในปี 2024 ที่ผ่านมา ก่อนที่เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านจะไปดูกันว่าน้ำหอมที่บอลใช้แล้วชอบที่สุดในปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรบ้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Ball Surawit ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรา ก่อนอื่นเราขออนุญาตพูดก่อนนะครับว่าเราไม่ได้เป็น expert หรือว่าเป็นกูรูเรื่องน้ำหอม เราอ่ะจะเป็นคนที่ยกย่อง expert และยกย่องกูรูเรื่องน้ำหอมมากเลยนะครับ เพราะว่าน้ำหอมเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำหรับตัวเรานะเรามองว่ามันเป็นการรีวิวที่ค่อนข้างยาก มันไม่ได้เหมือนรองพื้นหรือไม่ได้เหมือนสกินแคร์นะครับผมที่ใช้แล้วเห็นผลเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรองพื้นเนี่ยถ้าเราใช้แล้วเราสามารถกดลงมาแล้วก็ปาดให้ท่านผู้ชมเห็นได้เลยว่าเนี่ยมันปกปิดจริงนะสีมันเป็นแบบนี้นะแต่น้ำหอมเนี่ยคือแบบเราไม่สามารถบอกได้เลยว่ากลิ่นมันเป็นแบบนี้เป๊ะๆส่วนผสมที่ผสมมาแล้วกลิ่นมันจะออกมาเป็นแบบนี้เป๊ะๆนะครับผมเราอะมองว่าคนที่สามารถอธิบายกลิ่นของน้ำหอมจนเห็นภาพมาได้เนี่ยคือคนที่เก่งมากๆซึ่งวันนี้เนี่ยการอธิบายของเราเนี่ยอาจจะดูติดๆขัดๆเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกและเราเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งในเรื่องการอธิบายกลิ่นหรือว่าแบบอธิบายให้เห็นภาพมากขนาดนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเกิดข้อผิดพลาดประการใดบอลต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะครับผม เอาละครับเมื่อเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านพร้อมกันแล้วเราไปดูได้เลยครับ
You're fading too much.
ก่อนที่เราจะไปพูดถึงน้ำหอมบอลขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับน้ำหอมนิดนึงนะครับผมตามความเข้าใจของเรานะครับคือน้ำหอมเนี่ยมันก็จะถูกแบ่งออกเป็นหลายประเภทนะครับผมจะแบ่งเป็น EDT EDP แล้วก็เป็น P ซึ่งตัวย่อเหล่านี้เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงความเข้มของน้ำหอมที่ไม่เท่ากันนะครับผมนั่นเดี๋ยวเราจะขึ้นชาร์ตให้ดูแล้วพร้อมอธิบายไปเลยนะครับคืออย่างในชาร์ตที่เราขึ้นให้ทุกท่านดูตอนนี้นะครับผมว่าเราอ่ะจะนับมาตั้งแต่ขวามือจนมาถึงซ้ายมือนะครับผมเริ่มจากน้อยสุดมาหามากสุดนะครับน้อยสุดเนี่ยก็จะเป็น EF ซึ่งจะมีปริมาณหัวน้ำหอมอยู่แค่ประมาณ 1-3% นะครับผมต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Eau de Cologne นะครับผมก็จะมีปริมาณหัวน้ำหอมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-4% นะครับผมตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็น EDT นะครับผมปริมาณหัวน้ำหอมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 5-15% นะครับส่วนตัวต่อมาเนี่ยก็คือ EDP นะครับผม EDP หรือว่า Eau de Parfum นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมีปริมาณหัวน้ำหอมผสมเข้ามาอยู่ที่ประมาณ 15-20% นะครับส่วนตัวที่เข้มที่สุดในชาร์ตนี้ก็คือ P หรือ Parfum นะครับผมคือจะมีปริมาณหัวน้ำหอมผสมอยู่ที่ 20-30% นะครับผมในส่วนของการติดทนก็อย่างที่ลูกศรชี้ให้ดูเลยนะครับผมว่า จาก P ตัวที่เป็น P เนี่ยติดทนที่สุดแล้วก็ไล่ไปหาตัวที่ ES ซึ่งเป็นตัวที่ติดทนน้อยที่สุด ปริมาณเลขชั่วโมงในการติดทนเนี่ยก็จะอยู่ด้านใต้ของในแต่ละขวดที่เราพูดถึงมาในชาร์ตนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะบอกด้วยว่าน้ำหอมตัวที่เราใช้แต่ละตัวเนี่ยจะเป็น EDP EDT หรือว่าเป็น P อะไรยังไงนะครับผม และเราจะมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับผมน้ำหอมตัวแรกที่เราจะไปพูดถึงเลยนั่นก็คือนี่เลยครับ นี่คือ L'Eau d'Issey Pour Homme EDT จาก Issey Miyake เจ้ากลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ใครหลายคนเคยพูดถึงไปแล้วนะครับผมคือเป็นกลิ่นที่หอมสะอาดแนว woody แต่สดชื่น เป็นกลิ่นที่เหมือนกับคนที่สะอาดมากๆแบบอาบน้ำวันละหลายสิบรอบนะครับ กลิ่นเนี่ยจะเป็น feel แบบเป็นกลิ่นอย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นกลิ่นสะอาดเหมือนคนที่อาบน้ำวันละหลายๆรอบ เหมือนคนที่อาบน้ำเสร็จใหม่ๆแล้วแบบกลิ่นตัวหอมกลิ่นสบู่แต่เป็นกลิ่นสบู่ที่ luxury หน่อยนะครับ แอบมีกลิ่นไม้ woody เนี่ยผสมออกมาอยู่นิดนึงแล้วก็มีกลิ่นดอกไม้ผสมมาอยู่หน่อยๆแต่ว่าโดยรวมกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างสดชื่นสะอาดกลิ่นนี้ใช้แล้วเนี่ยมันจะให้ feel ประมาณแบบคนที่ดูสะอาดสะอาดแบบเข้าใกล้แล้วรู้สึกว่าสดชื่นประมาณนี้ครับ และตัวต่อมานะครับผมยังเป็นน้ำหอมที่อยู่ในหมวดหมู่ของน้ำหอมกลิ่นสะอาดกลิ่นสดชื่นอยู่นะครับซึ่งน้ำหอมตัวต่อมาที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือนี่เลยครับ Davidoff Cool Water ตัวนี้เป็น Davidoff Cool Water Woman นะครับผม เป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นสะอาดสดชื่นแต่ว่า feel ของน้ำหอมเนี่ยจะเป็น feel คนละ feel กันกับ Issey Miyake ตัวเมื่อกี้เลยนะครับผม Issey Miyake เมื่อกี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ประมาณแบบสะอาดสดชื่นเหมือนคนอาบน้ำวันละ10รอบ20รอบนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่สะอาดแต่ว่าพอดมแล้วเนี่ยมีความรู้สึกเป็นแบบ feel แบบน้ำทะเลเป็นความรู้สึกแบบ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะเป็นความรู้สึกแบบสดชื่นแบบน้ำทะเลอะครับผมเหมือนคนที่ไปเที่ยวทะเลแล้วได้กลิ่นทะเลแบบกลิ่นเย็นๆของทะเลกลิ่นสดชื่นอะไรประมาณนี้ครับซึ่งมันจะแตกต่างกันกับเจ้า Issey เมื่อกี้นะครับผมเพราะว่า Issey เมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นกลิ่น feel ประมาณแบบอาบน้ำเสร็จใหม่ๆแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ได้อาบน้ำเสร็จใหม่ๆแต่ว่าไปรับลมทะเลแล้วได้กลิ่นทะเลกลิ่นน้ำเย็นๆกลิ่นสดชื่นแบบกลิ่นทะเลสดชื่นสดชื่นอะไรประมาณนี้นะครับ และน้ำหอมตัวต่อมาที่เราจะพูดถึงนั้นก็คือนี่เลยครับ นี่คือน้ำหอมจาก Christian Dior Miss Dior Blooming Bouquet ใครที่เคยใช้น้ำหอมตัวนี้จะรู้เลยว่าน้ำหอมตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมที่กลิ่นเป็นเอกลักษณ์มากๆ กลิ่นจะเป็นกลิ่นหอมของดอกกุหลาบฝรั่งเศสแล้วก็จะมีติด citrus ออกมานิดนึงแล้วก็ตามมาด้วยดอกมะลินะครับผม กลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ใครได้กลิ่นแล้วเนี่ยก็จะรู้เลยว่านี่แหละคือ Miss Dior เพราะว่ากลิ่นเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์ของ Dior นะครับผมคือกลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่หอมหวานแบบเราก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่มันเป็นกลิ่นดอกกุหลาบฝรั่งเศสที่มันจะมีแบบแทรกเปรี้ยวนิดๆแล้วก็ตามมาด้วยดอกจัสมินหรือว่าดอกมะลิ กลิ่นนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่กลิ่นหอมหวานดอกกุหลาบกลิ่นใสๆแอบติดเปรี้ยวนิดๆ feeling แบบลูกคุณหนูลูกคุณนายแบบเป็นวัยรุ่นวัยใสอะไรประมาณนี้นะครับผม feel ของน้ำหอมตัวนี้อย่างที่เราบอกเลยครับว่ามันจะเป็น feel แบบ กลิ่นหอมดอกกุหลาบแล้วก็มีแทรกเปรี้ยวทะลุเข้ามานิดนึงนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยดอกมะลิซึ่งกลิ่นดอกมะลิเนี่ยถ้าใครหลายๆคนเคยได้กลิ่นดอกมะลิก็คือจะรู้เลยว่ามันจะเป็นกลิ่นหอมแต่เป็นกลิ่นหอมที่เป็นหอมแบบหอมอุ่นๆนิดนึงแต่พอมันมารวมกันอยู่ในนี้แล้วเนี่ยมันเป็นกลิ่นหอมที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ซึ่งน้ำหอมอันเนี้ยส่วนตัวเรามองว่าคนชอบก็คือชอบเลยคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยเหมือนกัน และตัวต่อมาที่เราจะไปพูดถึงนั้นก็คือนี่เลยครับผม Giorgio Armani My Way ซึ่งเราต้องขออธิบายแบบนี้ก่อนนะครับผมว่า My Way เนี่ยมันจะมีอยู่หลายกลิ่นเหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิดนะรู้สึกว่าจะมีอยู่ทั้งหมด 3 กลิ่นด้วยกันนะครับผมซึ่งแต่ละกลิ่นเนี่ยแต่ละขวดสีก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็แต่ละขวดเนี่ยระดับความเข้มของน้ำหอมเนี่ยก็จะไม่เท่ากัน ซึ่งตัวที่เข้มที่สุดที่เราเลือกมาเนี่ยคือตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็น P เป็น Parfum นะครับผมอย่างที่เราได้เอาชาร์ตให้ดูไปเมื่อกี้นะครับผมว่า Parfum เนี่ยจะมีปริมาณของหัวน้ำหอมค่อนข้างเยอะกว่า เยอะที่สุดเลยด้วยซ้ำไม่ใช่ว่าเยอะกว่า จะเป็นปริมาณหัวน้ำหอมที่เยอะที่สุดในหมวดหมู่ของน้ำหอมนะครับผมที่เราเอาชาร์ตมาให้ดูเมื่อกี้ ซึ่งน้ำหอม My Way ของ Giorgio Armani เนี่ยในแต่ละตัวก็จะมีกลิ่นที่ไม่เหมือนกันนะครับผมไม่เหมือนกันไปเลยนะครับผมมันไม่ได้เป็นแบบกลิ่นเดียวแต่ว่าตีออกมาเป็น EDT EDP เป็น P ไม่นะครับผมคือ My Way ทั้ง 3 ตัวเนี่ยกลิ่นจะไม่เหมือนกันไปเลยนะครับเจ้า My Way ตัวนี้ของ Giorgio Armani นะครับผมคือตอนแรกที่เราใช้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่ากลิ่นเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับผมด้วยส่วนผสมด้วยอะไรต่างๆหลายๆอย่างนะครับผมเพราะว่าเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับน้ำหอมที่กลิ่นประมาณนี้นะครับ ตอนแรกที่เราใช้เนี่ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่ากลิ่นเหมือนจะซับซ้อนแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยรู้สึกว่ากลิ่นตัวนี้หอมดีเพราะว่ามีส่วนผสมของ citrus แล้วก็ผลไม้ตระกูลส้มและที่สำคัญก็คือยังมีส่วนผสมของน้ำมันมะกรูดซึ่งจะเพิ่มความสดชื่นแต่ก็ยังมีวานิลาเนี่ยแทรกเข้ามาอยู่ซึ่งจะช่วยเพิ่มความนุ่มนวลทำให้กลิ่นเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นและที่สำคัญก็คือกลิ่นของดอกไอริสเนี่ยแทรกเข้ามาซึ่งเป็นกลิ่นที่หอมแต่ไม่บาดจมูกถามตัวเรานะเราว่าน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมกลิ่นหรูหราตัวหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับผมถามว่าใช้ยากไหมไม่ยากถามว่าแก่ไหมไม่แก่ครับแต่ว่าเป็นน้ำหอมที่เป็นกลิ่นหรูหรานิดนึงถามว่าเป็นน้ำหอมยูนิเซ็กไหมส่วนตัวมองว่าไม่ยูนิเซ็กครับโดยส่วนตัวเนี่ยบอลเป็นคนที่ใช้น้ำหอมผู้หญิงอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นบอลจะไม่ค่อยติดปัญหาเรื่องน้ำหอมนะครับผมก็ส่วนมากก็จะเป็นน้ำหอมผู้หญิงอยู่แล้วไงที่เราใช้เราก็เลยแบบ เราชอบน้ำหอมกลิ่นหวานๆกลิ่นดูแบบ นิ่มนวลหน่อยนึงอะไรหลายคนอาจจะถามทำไมไม่ใช้น้ำหอมผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็ขออนุญาตพูดตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ชอบน้ำหอมผู้ชาย และน้ำหอม2ตัวสุดท้ายที่เราใช้และชอบที่สุดในปี 2024 เป็น 2 ตัวที่เราตัดสินใจจะเอาคนใดคนหนึ่งขึ้นมาพูดก่อนไม่ได้เลย แล้วก็เป็น 2 ตัวที่เราอยากยกตำแหน่งที่ 1 ให้ทั้งคู่เลย เพราะว่าเราชอบทั้ง 2 ตัวไม่สามารถแบบบอกว่าชอบตัวนี้ไม่ชอบตัวนี้ได้เลย คือมันเป็นน้ำหอมที่เราไม่สามารถตัดคนใดคนหนึ่งออกได้เลย เพราะว่าเราชอบทั้ง 2 ตัวจริงๆนะครับผม ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเดี๋ยวมันจะต้องยกขึ้นมาพูดทีละตัว ถ้ายกตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมาพูด ไม่ได้แปลว่าตัวที่เอามาพูดก่อนเนี่ย เรารักเขาน้อยกว่าอีกตัวหนึ่งที่เราเอาพูดทีหลัง และตัวที่เราเอาพูดทีหลังเนี่ยไม่ได้แปลว่าเรารักเขามากกว่าตัวที่เอามาพูดก่อนนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเนี่ยเราขอให้ดูก่อนครับว่าน้ำหอม 2 ตัวนั้นเนี่ยคือกลิ่นอะไร และน้ำหอม 2 ตัวนั้นก็คือนี่เลยครับ มาจากฝรั่งเศสกันทั้งคู่นะครับผม อันนึงเนี่ยมาจากบ้าน Yves Rocher ส่วนอีกอันนึงเนี่ยมาจากบ้าน Yves Saint Laurent ซึ่งเดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปพูดถึง YSL ก่อนนะครับ เพราะ YSL นะเราเหมือนเราจะเคยพูดถึงเขาไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผม ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยเรายังไม่เคยพูดถึงเขานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้นะครับผม เจ้าตัวนี้อาจจะพูดถึงยาวนิดนึง ส่วนเจ้าตัวนี้อาจจะไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ เพราะว่าเคยพูดถึงไปแล้ว และนี่ก็คือน้ำหอมจาก YSL ครับ นี่คือ YSL Leap Leaf หรือ Liber หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
Libre.
นั่นแหละ เป็นน้ำหอมที่เคยมีคนมาคอมเมนต์ถามว่าน้ำหอมกลิ่นนี้แก่ไหม ขออนุญาตกลับมาพูดอีกครั้งนึงนะครับว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ไม่แก่ไม่ได้หรูหรามาก แต่เป็นน้ำหอมที่อาจจะเลือกคนใช้นิดนึงนะครับผม อย่างที่บอกไปเลยว่ากลิ่นน้ำหอมตัวนี้เนี่ยอย่างที่เคยมีคนมาถามว่ามันเป็นน้ำหอมที่กลิ่นแก่ไหมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันไม่ได้แก่ครับ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ถูกจริตหรือไม่ถูกจมูกกับใครนิดนึงนะครับ อาจจะต้องไปลองดูก่อนนะครับผม ส่วนตัวมองว่าเป็นน้ำหอมที่ใส่ไปทำงานได้ ใส่ไปปาร์ตี้ได้ เพราะมันเป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นหอมของดอกลาเวนเดอร์ แต่มันก็ยังแทรกความเป็นส้มความเป็น citrus ความเป็นผลไม้ผสมเข้ามา แต่ก็ยังมีความหวานของวานิลา แล้วก็ยังมีกลิ่นดอกมะลิเนี่ยแทรกทะลุเข้ามาด้วย กลิ่นของมันเนี่ยก็เลยจะเป็นกลิ่นที่แบบหอมหวานเป็นกลิ่นที่ผู้หญิงแต่ก็ยังมีความแบบแอบเปรี้ยวทะลุเข้ามาอยู่ทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอมกลิ่นที่มีความหวานแต่ก็แอบซ่อนเปรี้ยวอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยใส่ไปทำงานก็ได้ หรือว่าจะใส่ไปปาร์ตี้ก็ได้ ใส่ไปทำงานก็ได้ เพราะว่ามันเป็นน้ำหอมกลิ่นที่มีความหวานของดอกไม้ แต่ก็ใส่ไปปาร์ตี้ได้ เพราะว่ามันมีกลิ่นของ citrus กลิ่นของแบบผลไม้ตระกูลส้มเนี่ยผสมอยู่ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เราบอกไปว่ากลิ่นของมันเนี่ยก็เลยจะเป็นกลิ่นที่หวานซ่อนเปรี้ยวนิดนึง จะเป็นผู้หญิงที่แบบ ผู้หญิงทำงานแต่เป็นผู้หญิงที่แบบแอบแซ่บอยู่ในตัวประมาณนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหอมขวดนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมที่เราเคยรีวิวไปแล้วว่าเป็นน้ำหอมที่ขวดสวยและเราชอบขวดเขามากเลยเนี่ยให้ดูขวดนะว่าขวดเขาสวยจริงๆเนี่ยเป็นขวดที่ไม่ค่อยมีอะไรเลยอะแต่ว่าดูสวยเห็นปะด้วยความเป็นแบบ detail เป็นแบบ YSL ติดอยู่ตรงนี้ขวดใสเห็นข้างในฝาขวดเป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ยเนี่ยส่วนตัวเรามองว่าเนี่ยขวดเนี่ยสวยมากนะ แล้วเราก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยว่าแบบเป็นน้ำหอมที่ขวดสวยอันนึงเลย และน้ำหอมตัวสุดท้ายที่เราใช้และชอบที่สุดในปี 2024 ที่ผ่านมานั่นก็คือนี่เลยครับผม Comme une Évidence จาก Yves Rocher ซึ่ง Comme une Évidence ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Intense นะครับ ในไลน์ของ Evidence ของ Yves Rocher เนี่ยเขาจะมีน้ำหอมอยู่ประมาณ 5-6 ตัวถ้าเราจำไม่ผิดนะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นน้ำหอมกลิ่นที่เข้มที่สุดในไลน์ Evidence ของ Yves Rocher นะครับ เข้มที่สุดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่ากลิ่นแรงที่สุดกลิ่นฉุนที่สุดกลิ่นอะไรที่สุดนะครับจะบอกว่ามันเป็นกลิ่นที่หนักที่สุดแต่เจ้า Evidence Intense ตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวที่เป็น Evidence ธรรมดาเฉยๆอีกตัวนึงนะครับซึ่งมันจะเป็นกลิ่นเดียวกันแต่ว่ากลิ่นตัวนั้นเนี่ยมันจะบางกว่าตัวนี้ลงมาอีกนิดนึงคือมันจะใช้ง่ายกว่านะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นหนักๆเลยก็สมอย่างที่ชื่อมันบอกนะครับผมว่าเป็น Evidence Intense กลิ่นนิ่มๆนุ่มๆดูหรูหราบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยกลิ่นดูหรูหราจริงไม่ฟุ้งบาดจมูก feel เนี่ยก็คือจะเป็นกลิ่นของดอกกุหลาบดามัสซึ่งจะเป็นกลิ่นหอมดอกกุหลาบเหมือนกันแต่จะเป็นกลิ่นหอมคนละ feel กันกับ Dior เลยนะครับผมเพราะว่าใช้ดอกกุหลาบคนละสายพันธุ์กัน อย่างที่เราบอกไปนะครับว่ากลิ่นหลักๆของเจ้าน้ำหอมตัวนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นของดอกกุหลาบดามัสซึ่งกลิ่นของกุหลาบดามัสเนี่ยจะเป็นกลิ่นหอมที่มีความหอมแบบหอมคลาสสิกหอมแบบหรูหราหอมแบบผู้ดีนะครับผมที่สำคัญก็คือกลิ่นของมันเนี่ยไม่ได้ฟุ้งบาดจมูกและยังมีกลิ่นของเบอร์กามอตหรือว่ากลิ่นของมะกรูดเนี่ยแทรกทะลุขึ้นมาด้วยซึ่งจะมาตัดความหวานของดอกกุหลาบดามัสแต่มันเป็นการตัดความหวานที่ไม่ได้ตัดความหวานแบบเหมือน YSL ตัวเมื่อกี้นะมันจะเป็นการตัดความหวานที่แบบ ผสมกันออกมาแล้วมันมีความหรูหราคลาสสิกความดูแบบผู้ดีอยู่นะครับซึ่งส่วนตัวมองว่าเจ้าน้ำหอมตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมที่ทางการฉีดไปพบไปเจอผู้ใหญ่ได้ฉีดไปปาร์ตี้อันนี้น่าจะยังไม่เหมาะฉีดไปร่วมงานแบบงานเลี้ยงงานแต่งงานงานอะไรแบบเนี้ยได้ดีเลยแหละเพราะว่ามันมีกลิ่นน้ำหอมเป็นกลิ่นโน้ตหลักนะครับผมและที่สำคัญก็คือเป็นน้ำหอมที่ถามว่าฉีดไปทำงานได้ไหมฉีดไปทำงานได้แต่ก็จะเป็นทำงาน feel แบบ feel ลูกคุณหนูที่เป็นแบบ feel คุณหนู feel คุณนายอะ feel ลูกคุณหนูคงไม่ได้หรอกเพราะว่าถามเราว่าแอบมีอายุไหมแอบมีอายุนิดนึงน่าจะเหมาะกับคนที่อายุแบบ30ขึ้นไปอะ อันเนี้ยน่าจะเหมาะอันเนี้ยน่าจะไปเหมาะกับช่วงอายุนั้นมากกว่านะครับผมคือถ้าต่ำกว่า30ลงมาเนี่ยเรามองว่าอาจจะต้องไปลองดมดูก่อนนิดนึงนะครับซึ่งส่วนตัวชอบน้ำหอมอันนี้มากนะครับผมเพราะว่ามันมีความคลาสสิกมันมีความสามารถใช้ได้ทุกวันและที่สำคัญก็คือ มันมีความหรูหรา มันมีความแบบไม่ฟุ้งกระจาย ซึ่งเป็นน้ำหอมที่ฉีดแล้วเนี่ย มันเป็นน้ำหอมที่กลิ่นไม่ตะโกนน้ำหอมมากอ่ะ มันเป็นน้ำหอมที่ฉีดแล้วพอแบบมีคนเดินเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่า น้ำหอมอะไรอะ กลิ่นหอมดี กลิ่นหอมแบบหอมไม่บาดจมูก หอมดมแล้วแบบไม่เบื่อ แต่ว่าก็ดมแล้วก็ไม่เวียนหัวเหมือนกัน ซึ่งถ้าใครที่เคยลองใช้ตัว Intense ตัวนี้แล้วมีความรู้สึกว่า ตัวนี้มีความรู้สึกว่ามันหนักไปนิดนึง อยากได้กลิ่นที่มันบางลงมาแต่เป็นกลิ่นเนี้ย ก็จะแนะนำเป็นตัว Comme Evidence ตัวธรรมดานะครับผม เพราะว่ามันจะมีอยู่2ตัวอย่างที่เราบอกแล้วว่ามันจะมีตัว Evidence ธรรมดากับตัว Evidence Intense ซึ่งตัว Evidence Intense เนี่ยจะเป็นตัวที่กลิ่นหนักกว่าตัวนั้นจะเป็นกลิ่นเดียวกันแต่หนักกว่านะครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือน้ำหอมที่เราใช้และชอบที่สุดในปี 2024 ที่ผ่านมานะครับ จริงๆอ่ะมันจะมีน้ำหอมตัวอื่นที่เราใช้และชอบที่สุดในปี 2024 ที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าเราต้องขออนุญาตพูดแบบนี้ก่อนว่าทำไมเราถึงไม่เอามาพูดในคลิปนี้ บางตัวที่เราใช้เราชอบมากๆแต่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันเลิกผลิตไปแล้วนะครับผม อย่างของ Bath and Body อ่ะ Bath and Body โดยส่วนมากน้ำหอมมันจะเป็นแบบ seasonal นะครับผม คือตอนที่เราซื้อมาตอนที่มันออกใหม่ๆอ่ะมันใช้แล้วหอมเราก็เลยไปซื้อตุนไว้ พอตอนเนี้ยไปหากลิ่นมันไม่มีแล้ว เพราะกลิ่นมันเป็น seasonal นะครับผม บางตัวก็คือแบบยกเลิกการผลิตไปแล้ว หรือบางตัวในไทยก็ไม่ได้มีขายไปแล้วนะครับ เราก็เลยไม่ได้หยิบมาพูดถึงในคลิปนี้ และข้อแนะนำของเราสำหรับคนที่จะซื้อน้ำหอมนะครับผม เราอยากแนะนำว่าน้ำหอมกลิ่นไหนที่เรายังไม่เคยใช้ กลิ่นไหนที่ยังไม่เคยลอง เราอยากแนะนำให้ไปลองก่อนนะครับผม ถ้าเกิดว่าหน้าร้านเขาไม่มีให้ลองเนี่ย แนะนำว่าให้ลองไปซื้อตามอินเทอร์เน็ตที่มันเป็นขวดแบบขวด 1 ml 2 ml ที่เขาแบบขายมาที่มันเป็นขวดเล็กๆอ่ะที่มันเป็นขวดประมาณแบบนี้ครับผม ไปซื้อมาลองก่อน ถามว่าทำไมถึงอยากให้ซื้อแบบนี้มาลองก่อน เพราะบางทีการที่เราไปได้กลิ่นน้ำหอมของคนอื่นแล้วเรารู้สึกว่ามันหอม มันอาจจะหอมเฉพาะตอนที่อยู่บนตัวของคนคนนั้น อาจจะผสมกับเหงื่อของคนนั้นแล้วหอม แต่พอเราซื้อขวดใหญ่แล้วเอามาใช้จริงเนี่ย กลิ่นมันผสมกับเหงื่อของเราแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่หอม บอลก็เลยอยากแนะนำให้ไปลองซื้อน้ำหอมที่มันเป็นขวดเล็กแบบนี้มาลองใช้ก่อน อย่างน้อยเลยเนี่ยน้ำหอมขวดเล็กแบบนี้ถ้าใช้แล้วกลิ่นมันไม่หอมเนี่ยเราก็จะยังพอทำใจได้เพราะว่าราคามันไม่ได้แรงมาก แต่ถ้าเกิดว่าไปซื้อขวดใหญ่มาใช้อ่ะอย่าง YSL อ่ะหรือว่าอย่างยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆเลยนะครับ ก็จะเป็น My Way ตัวนี้เนี่ยคือถ้าไปซื้อขวดใหญ่มา My Way ตัวนี้บอกเลยว่าขวดใหญ่ไซส์ที่มันขายปกติเลยขวดใหญ่เนี่ยราคาเอาเรื่องเอาราวอยู่เหมือนกันนะอย่างที่เราเคยพูดไปเมื่อตอนกลางคลิปนะครับผมว่า ราคาขวดใหญ่ไม่ถูกนะ ราคาขวดใหญ่แพงเอาเรื่องเอาราวเหมือนกันนะ แต่พอเป็นราคาขวดเล็กแบบนี้เราก็ยังพอทำใจได้ไง แต่ถามว่าขวดเล็กแบบนี้ราคาก็เป็นพันไหมก็เป็นพันอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ make sense มาก ถ้าเกิดว่าเราขอไปลองก่อนแล้วยังไม่ซื้อ BA ที่ขายน้ำหอมอะครับผมเขาก็จะเข้าใจนะว่าแบบถ้าลูกค้ายังไม่เคยใช้เขาจะขอลองก่อน ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเลยที่เขาจะทำแบบนั้นนะครับผมที่จะให้ลูกค้าลองไปก่อนแล้วให้ลูกค้าไปตัดสินใจก่อนว่าเขาจะเอาดีหรือไม่เอาดี ถ้าเป็น BA ที่ได้รับการอบรมก่อนขายอย่างดีแล้วนะ ส่วนมากเขาจะรู้ว่ามันต้องไปในทิศทางนั้นนะครับผมเขาจะไม่ค่อยแบบ ถ้าลูกค้าไม่เคยใช้เขาจะไม่บังคับให้ลูกค้าซื้อเลยในตอนนั้นนะครับผมเขาก็จะแนะนำให้ลูกค้าแบบลองฉีดไปก่อนแล้วลองไปเดินห้างแล้วก็แบบอีกสักวันสองวันลองกลับบ้านไปแล้วไปดมกลิ่นดูก่อนว่าแบบใช้แล้วชอบไหมกลิ่นมันโดนเหงื่อเราแล้วเราชอบไหมหรืออะไรยังไงแบบเนี้ยก็เขาจะแนะนำเราแบบนั้นนะครับผมเขาจะไม่ค่อยแบบถ้าเขารู้แล้วว่าน้ำหอมกลิ่นเนี้ยลูกค้าไม่เคยใช้เขาจะไม่แบบแนะนำว่าแบบซื้อไปเลยซื้อไปเลยอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยแบบนั้นนะครับ อันนี้คือเท่าที่เราเคยเจอมานะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Ball Surawit ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของบอล และเช่นเคยนะครับ หากท่านใดมีข้อคิดเห็นอยากจะเสนอแนะให้เราปรับปรุงในด้านใด สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ บอลจะนำทุกความคิดเห็นของทุกท่านไปปรับปรุงให้วิดีโอของบอลดีขึ้น และในคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม วันนี้บอลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ